อืมอ่ะครับสวัสดีครับพี่เจใช่ไหมครับอันนี้ตรวจเช็คซ่อมแอร์บ้านนะครับ SAMSUNG INVERTER หมื่นแปด BTU มีปัญหานะครับ เปิดติดแป๊บเดียวไฟ time กระพริบนะครับ ก็มาดูแล้วนะครับ จะมีมดเยอะนะครับ ก่อนหน้านี้ลูกค้าก็มาแกะดูแล้ว เปิดแล้วตัวไฟที่บอร์ดไม่ on เลยนะไม่ขึ้นนะครับ แต่วัดไฟมีนี่แกะแล้วนะ รุ่นนี้นะ ดูอาจจะไม่ค่อยชัดนะ กล้องก็เบอร์เบอร์อ่ะเป็นรู้ตัวว่าเป็นหมื่นแปด มาวัดไฟ เอ ซี แล้ว ยังไงฝั่งนี้มันต้องมี on เขียวบ้าง แต่ยังไงเดี๋ยวดูอีกทีวัดจุดนี้ ตั้ง เอ ซี สองร้อยสิบโวลต์นะครับ สองร้อยยี่สิบแปดโวลต์มานะครับ เดี๋ยววานพี่อย่างนี้อีกทีหนึ่งปิด ปิดเบรกเกอร์แล้วก็ค่อยเปิดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวช่างให้จับกระแสดูครับ จะจับกระแสบอร์ดนะครับ ตั้งไว้ที่สองแอมป์ ตอนนี้จุดศูนย์สามแปดดูจะดูว่าบอร์ด on ไหมนะครับ มดนะครับเนี่ย มดเข้าบอร์ดนี่อันตรายนะช็อต ปิดแล้วก็เปิดเลยนะพี่ จุดศูนย์สามเจ็ด ไฟ แอล อี ดี อะไรไม่มี ติดเลยนะครับ
เปิดเบรกเกอร์นะพี่
ครับ เปิดเปิดยังครับ
เปิดเบรกเกอร์แล้ว
อ่าเปิดแล้ว โอเค อ่าก็ on อยู่ ศูนย์จุดสามเจ็ด แต่ไฟ แอล อี ดี ไม่ขึ้นนะครับ อืม เดี๋ยวปิดเลยพี่ จะวัดไฟ ตรงนี้ระวังนะวัดดูไฟก่อน ไฟค้างไหมนะครับ ซัมซุงต้องระวังนะ ตรง capacitor นะครับ
ปิดแล้วครับ
ไม่ on เลยนะครับ ศูนย์จุดเก้า เช็ค capa ด้วยนะ มีไฟค้างไหม มีอยู่เก้าโวลต์นะตอนนี้ครับเห็น เก้าโวลต์ ตอนเปิดพัดลมหมุนอยู่ไหมพี่ ข้างในหมุนไหม
เรามาหมุนแต่เวลามันจะตัดมาเอา ความเย็นเข้าไปอ่ะตัดเลย
อ๋อตัดเลยนะฮะเวลา
มาขึ้นมาขึ้นตัวล่างเลยพี่
ครับ โอเค ก็คือเวลา รอมาสามทีมันก็ตัดดับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวแกะเมนบอร์ดดูก่อน ลงแล้วนะพี่
ลงแล้วครับ
รุ่นนี้มันยิ่งชอบดูดช่างอยู่ โดนดูดมาหลายบ้านแล้ว ซัมซุงนะ อ่ะนี่นะครับพี่เจ้าของก็ถ่ายไว้นะครับ มด
ทำให้
อืม
ครับครับ
เข้า ไอ พี เอ็ม
อืม
โอ้บาร์เลย นี่ ไอ พี เอ็ม ก็บาร์เลยนะครับ อืม นี่เขาจะจะได้ยืนยันว่าเสียพมด ของแท้นะครับต้องกำจัดมด
เรื่อง
ตัวนี้ก็นี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อน ถ่ายซ็อกเก็ตไว้นะครับกันเหนียว นี่นะครับ โอ้ นี่ไงรอยช็อต เนี่ยมีรอยช็อตนะครับ
อยู่
อ่า นี่ช็อตบอร์ดนี่แหละ นี่ อืม เสียพมดจริงพี่ เออไปต้องไปซ่อมนะ จะช็อตแน่นอนนะนี่มีเห็นรอยช็อตนะครับ spark ช็อตเนี่ย
ครับครับครับไม่ไม่
ครับ เสียแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ เออ เห็นเห็นเลยอย่างเงี้ย ชัวร์เลย อืม
ไม่กล้าถอดสายเฉยกูจำไม่ได้ ถ่ายไว้แล้วนะแต่ใจตัวเองก็ไม่กล้าถอด
อืมถ่ายรูปไว้ครับ ช่างก็ถ่ายรูปไว้เหมือนกัน บางทีมันลืมครับ ต้องถ่ายรูปไว้ วันแรกก็จำได้ พอวันมาใส่อะ เอหาที่เสียบสายไม่เจอเนี่ย ตรงนี้ก็พัดลมนะฮะนี่ มันเข้าทุกจุดเลยนะ อันนี้พัดลม นี่บอร์ด เอ่อ สื่อสาร โอ้ไม่รู้ช็อตได้ร้อนเลยมั้งเนี่ย
ภาวนาให้เป็นตัวโน้นนะ
อืม ตัวนี้ก็ดำปีเหมือนกันนะ เนี่ย spark พัดลมเนี่ย
มันมันถึงกันหมดแล้ว
อืม เดี๋ยวต้องวัดดูขั้วตรงพัดลมนะขาว อ่า แดง แดงดำนะ อืมมัน
วิ่งจะเข้า
วัดค่าไดโอดนะครับแดงแดงดำ มีโอห์มอยู่นะ ตั้งไดโอดนะเก้าร้อยโอห์มนะเท่าที่เห็น เก้าร้อยโอห์ม สลับด้านไม่ขึ้นนะครับลองแล้วสลับอีกด้านหนึ่งไม่ขึ้นก็โอเค แต่ฝั่งไอ้สิบห้าโวลต์สิบแปดโวลต์นี่ไม่แน่ใจห้าโวลต์ แต่ก็ไม่ศูนย์โอห์มก็ถือว่าโอเคนะครับ ต้องซ่อมบอร์ดก่อนอีกทีนึง ค่อยมาลองอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ โอเค คร่าวๆนะครับต้องไปซ่อมที่ห้องนะครับต้องไปนั่งไล่ใจเย็นๆนะครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ